สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่นอีกเช่นเคยนะครับพบกันที่ป่ายางอีกเช่นเคย นะครับวันนี้นะครับมีหัวข้อหลักๆเลย นะมีคนนำ โฉนดของเรา ไปขายนะครับหรือว่านำ ไป จำนองไว้กับนายทุน นะครับแต่ไม่ได้ไปทำกันที่สำนักงานที่ดินนะผมขอบอกก่อนไปทำกับนายทุนนะครับปัจจุบันนี้ นายทุนก็ยังมีการรับพวกนี้อยู่นะครับเช่น อยู่ตาม ตลาดนะครับอยู่ตามหมู่บ้าน นะเราจะเห็นหลายๆที่นะครับก็ยังมีการรับโฉนดโดยคนที่เอาไป ตึงไว้นะครับไม่ใช่เจ้าของตัวจริง แบบนี้ก็มี นะครับอ่ะวันนี้เรามา ดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก่อนไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องของผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับอ่ะเราไปลุยกันเลยเนาะ การที่ เราเอาโฉนด อาจจะเอาไว้ที่บ้านไว้ในลิ้นชักแล้วอยู่กันเป็นจำนวนมากนะครับอยู่กันหลายๆคน วันดีคืนดี นะเราก็แวบไปดู โฉนดของเรานะครับปรากฏว่ามันไม่อยู่ อ่ะตายแล้วทำยังไงมันไม่อยู่ สืบสาวราวเรื่องไปนะครับก็ปรากฏว่า มีหลาน แอบเอาไปจำนำไว้ที่นายทุนนะครับในหมู่บ้านนั้นๆผลปรากฏว่า นายทุนก็ได้ให้เงินกับหลาน ไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อยากจะได้โฉนดคืน จะต้องมีขั้นตอนการปฏิบัติอย่างไร อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ครับ วิธี การเอาโฉนดคืนนะครับ ท่านจะต้อง ยื่นคำร้อง ยื่นไปไหนครับยื่นไปยังศาลนะครับให้ทนายเขียนให้ก็ได้นะครับให้ทนายเขียนนะครับยื่นคำร้องไปที่ศาล นะครับเพื่อ ทำการฟ้องนะครับ ฟ้องในที่นี้คือฟ้องใคร ฟ้อง นายทุน นะครับถ้าเกิดเราไปเจรจาแล้วนะในเบื้องต้น นะ ในเบื้องต้นให้เราไปพูดไปคุยก่อนว่าเนี่ย โฉนดนะครับมันเป็นที่ของ อ่าฉันมันเป็นที่ของผม นะมันไม่ใช่ชื่อของเขา นะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้นายทุนคืนมาส่วนใหญ่นายทุนจะไม่คืนครับ นายทุนก็จะบอกว่าคุณไปหาตังค์มาใช้หนี้ก่อน เนี่ยลูกหลานคุณได้นำมาวางไว้ เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน นะครับ อันนี้ โดยตัวกฎหมายแล้วนะครับท่านไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นเลย นะครับ นะถ้าเป็นแบบนี้กรณีนี้ถ้ายังไม่ยอมนะครับก็ให้ทนายเขียน นะครับ เขียนคำฟ้องนะครับ ส่ง นะครับเพื่อให้ศาลมีคำสั่ง คำสั่งอะไรฮะเพื่อให้ศาลมีคำสั่ง เรียกคืนโฉนดนั้นๆนะ ขั้นตอนก็คือหนึ่งเลยต้องไปหาทนายให้ทนายเขียนนะครับแล้วก็ ต้องมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น นะครับ ยุงเยอะนะครับ นะเสร็จแล้วนะครับ พอศาลมีคำสั่ง นะครับว่า ศาลจะต้องไป ไต่สวนก่อน นะครับจะต้องมีการไต่สวนก่อนนะครับว่าเออเนี่ยได้ มายังไงในโฉนดใบนี้จะคืนเขาไหมเนื่องจากชื่อในโฉนดมันไม่ใช่ชื่อคนที่เอา มาเอาเงิน นะครับเขาแค่เป็นลูกๆหลานๆเขามาวางไว้ ก็คือไม่ใช่เจ้าของตัวจริง นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องคืน นะครับก็มีมาตราที่ควบคุมไว้อยู่นะครับเป็นแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตราหนึ่งสามสามหกนะครับ ผู้ใดที่ ถือทรัพย์ของคนอื่นอันนี้ผมแปลออกมาแล้วเนาะ อาจจะไม่ตรงนะครับก็หนึ่งสามสามหกผู้ใดที่ ถือทรัพย์ของคนอื่นไว้โดยไม่มีลายเซ็นไม่อะไรเนี่ยก็คือ คนที่มีชื่อในเอกสารนั้นย่อมมีสิทธิ์แล้วก็ย่อมสามารถเรียกคืนเมื่อจะใช้ นะครับเมื่อจะใช้ที่ดิน และเขามีสิทธิ์ในที่ดินด้วยนะครับอันนี้ผมแปลออกมาไม่ได้ตรงตัวตามมาตรานะแต่อยู่ในมาตราหนึ่งสามสามหกครับก็ลองไปเปิดดูก็แล้วกัน วันนี้ผมไม่ได้หยิบมานะครับผมเอามาสรุปให้เฉยๆว่า ใน ตัวบทกฎหมายนั้นสามารถเรียกคืนได้นะครับถือว่าทรัพย์สินนั้นเป็นของผู้มีชื่อในเอกสาร นะครับและคนที่เอาไปจำนำจำนองก็ไม่มีสิทธิ์ด้วยนะครับ แต่ถ้าเอาไปจำนำจำนองนะ ไปที่สำนักงานที่ดินยังไงเขาก็ต้องให้ผู้มีชื่อในเอกสารมาเซ็นอยู่แล้วครับแต่อันเนี้ยเอาไปไว้ตามหมู่บ้าน เอาไปตึงไว้ นะครับตามตลาดตาลีต่างๆนะครับทีนี้พอศาลมีคำสั่งแล้วศาลจะมีคำสั่งให้ถ้ายังไม่คืนนะครับถ้ายังไม่คืนเนี่ยศาลมีคำสั่งให้ เอ่อ เพิกถอนโฉนดเลยไหม สั่งเจ้าพนักงานที่ดินได้ไหมอันนี้สั่งไม่ได้นะครับ ศาลไม่สามารถไปสั่งเจ้าพนักงานที่ดินให้ เพิกถอนโฉนด นะครับหรือให้เรียกโฉนดกลับคืนมาได้นะครับ คุณจะต้องไปจัดการเองนะครับ นะผมจะสรุปให้สั้นๆนะครับเพราะ ระยะเวลาที่ ไม่ใช่ระยะเวลาสิ ลักษณะนี้นะครับให้คุณไปคัด สำนวน นะไปไปคัดสำนวน ที่ศาลมานะครับนะศาลมีคำสั่งก็ไปคัดคำสั่งออกมาจากศาลนะครับเพื่ออะไร เพื่อนำเอกสารทุกอย่างมาให้เจ้าพนักงานที่ดินด้วยตัวเอง ศาลท่านไม่มีอำนาจที่จะไปสั่งเจ้าพนักงานที่ดินนะครับเพราะ เจ้าพนักงานที่ดินนั้น ไม่ได้ถูกฟ้องเข้าไปในสำนวน ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับคดีนี้ ว่างั้นเถอะครับเอาพูดกันบ้านๆนะท่านจะต้องไปขอคัดที่ศาล คัดเสร็จแล้วเอามาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เอามาให้เจ้าพนักงานที่ดิน ด้วยตัวคุณเอง เสร็จแล้วเจ้าพนักงานที่ดินนะครับ เขาก็จะ แจ้งไปยังผู้ที่รับจำนำจำนองโฉนดใบนั้น ว่าให้นำโฉนดมาคืน นะครับถ้าไม่นำโฉนดมาคืนภายในระยะเวลากี่วันกี่วันก็ตามที่เจ้าพนักงานที่ดินเขาจะกำหนดบอกเองเขาจะมีหนังสือส่งไปครับ ส่งไปหานายทุนปรากฏว่านายทุนก็ไม่คืนขณะศาลมีคำสั่งให้คืนโฉนดนายทุนยังไม่คืนครับ จนเราต้องไปคัดเอานะครับแล้วเอามาให้เจ้าพนักงานที่ดินด้วยตัวเอง ผลปรากฏว่า เจ้าพนักงานที่ดินนะครับก็ ส่งหนังสือไปยัง ผู้ที่รับโฉนดไว้นะครับถ้าผู้ที่รับโฉนดไว้ยังไม่คืนอีก เจ้าพนักงานที่ดิน เขาก็จะใช้ อำนาจในการตัดสิน นะครับอำนาจนี้คือในทางที่ถูกนะครับตามข้อตัวกฎหมายเลยก็คือออกใบแทนให้ ออกใบแทนให้นะครับ ออกใบแทนให้กับ เจ้าของที่ดิน คนเดิมนะครับจนนำพาไปสู่ การสั่งทำลายหรือสั่งอายัดโฉนดนั้นๆไว้ สั่งทำลายโฉนดนั้น นะครับแล้วก็ออกโฉนดใบใหม่ให้กับเจ้าของตัวจริง เห็นไหมครับ ท่านไม่ต้องไป แต่ท่านอย่าไปยื่นฟ้องหลานนะท่านจะต้องยื่นฟ้องนายทุนนะ เวลาไปที่ศาลนะยื่นฟ้องนายทุนว่านายทุนจูนี้จูนี้จูนี้ ได้นำโฉนดของข้าพเจ้าไป โดยข้าพเจ้าไม่ได้ยินยอมไม่ได้มีลายเซ็นไม่ได้อะไรเดี๋ยวทนายเขาจะเขียนสำนวนให้เองครับ นะส่งอัยการก็ ส่งฟ้องนะครับอันนี้ ท่านไม่ต้องไป ฟ้องหลาน นะสรุปแล้วถ้าโฉนดท่านหายเนี่ยท่านไม่ต้องรับผิดชอบแม้แต่บาทเดียว เพราะ เอกสารที่ไม่มีลายเซ็นกำกับ ถือว่าเอกสารนั้นไม่สมบูรณ์ลายเซ็นนี้ต้องเป็นลายเซ็นของเจ้าของโฉนดด้วยนะจะไปปลอมแปลง ก็ลำบากก็ไม่ได้นะครับเพราะมีไวยากรณ์ในการตรวจน้ำหมึกตรวจความไวของลายเส้นนะครับ เพราะว่าโฉนดอยู่ที่ สำนักงานที่ดินก็มีฉบับหลวง เขาจะมีอีกหนึ่งฉบับอยู่ที่นู่นครับลายเซ็นเป็นแบบไหน ครั้งแรกนะครับการที่คุณจะไปปลอมลายเซ็นอะไรกันเนี่ย ลำบากครับและเป็นการปลอมแปลงเอกสารเนี่ยโอ้ติดคุกหัวโตเลยนะเป็นคดีอาญาด้วย นะครับ มีเกร็ดสาระดีๆหนุ่มหน้ามนก็จะแวะเข้ามานะครับให้ความรู้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์และกดสั่งผลิตภัณฑ์ครับมี ของสินค้าของซูเหลียนเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันสมายออนนะครับผสมว่านหางจระเข้ไม่ว่าจะเป็นเอ็กซ์ตร้าวอชก็คือผงซักฟอกแช่สามวันสามคืนยังไม่บูดไม่เน่าครับลองดูไม่เชื่อผมผมลองมาหมดแล้วนะครับ นะผมใช้มาต่อเนื่องอย่างหลายปีเลยก็ถือว่าผลิตภัณฑ์ของซูเหลียนนี้ใช้ดี นะครับผมไม่ได้มาโฆษณาให้ซูเหลียนหรอกแต่ว่าในผลิตภัณฑ์หลายๆตัวเนี่ยผมหยิบยกเอาซูเหลียนขึ้นมานะครับเพราะผมใช้อยู่ผมใช้เองแล้วก็อาหารเสริมนูทีพลัสแล้วก็กาแฟโสมไอ้พวกเนี้ยก็สามารถ ใช้ได้บำรุงร่างกายได้โดยเฉพาะอาหารเสริมนูทีพลัสนะครับจะมีการดีท็อกก็มีนะครับก็ คล้ายๆกับหญ้าหวานนะนะก็ลองไปดูนะครับในส่วนของที่ผมโฟกัสไปเลยก็คือยาสีฟันอย่างนี้เลยนะครับปวดเหงือกปวดฟันโอ้ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยท่านซื้อมาแปลงหลอดละร้อยกว่าบาทเท่าแขนนี่ ผสมว่านหางจระเข้นะครับโอ้ยมีคุณสมบัติดี ผมใช้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ครับ เหงือกปวดฟันบวมอะไรผมหายเลยภายในหนึ่งอาทิตย์ของผมนะหายเลยแล้วผมก็แนะนำให้คนใช้หลายคนแล้วก็มาขอบคุณผม นะครับ ก็ของมันดี นะผมก็นำมาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้สั่งเลยครับร้อยกว่าบาทได้เป็นเดือนสองเดือนเนาะ นะครับถ้าอยู่กันสองคนก็ได้ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ นะแต่ถ้าอยู่คนเดียวก็ปาเข้าไปเกือบสองเดือนน่ะโอเคอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้นะครับให้กำลังใจกันสวัสดีครับ